ครับ เปิดฤดูกาลครับปีนี้ ฤกษ์งามยามดีแล้วครับปีนี้ ไถเปิดหน้าดินเตรียมดินปลูกอ้อยครับ มื้อนี้มางานสองคันครับ ออกงานสองคันครับ MU ห้าเจ็ด ครับ เอ็ม เก้าห้า ครับผม คันนั่งจอดอยู่บนครับ แปลงนี้เจ็ดไร่ครับ มาครับ หน้างานเราสิประมาณนี้เนาะครับ หญ้ารกแห้งในจักหน่อยนะครับส่วนนี้ เห็นครับคันหนึ่ง เอ็ม เก้าห้า ครับคันนั้น ออกงานแพ็คคู่ครับ ออกคันเดียวไปเลยครับ ติดแน่ๆ ว่ากันไถบ่ได้ครับ ออกงานแพ็คคู่ บ่ออกแพ็คคู่บ่ได้ครับ ต้องมีหมู่ไปนำครับว่าซั่นติดครับ หม้องนี้ครับ ลงบ่ได้เด้อครับนี่ว่างนี่ มันสิมีเขานะครับ ลงไปคือเรียบร้อยเลยนะครับ ต้องออกงานแพ็คคู่ครับ เห็นสิเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ สิเป็นล็อกคันแท้ แปลงนี้เจ็ดไร่ครับ ครับบ่มีหยังหลายครับ ลุยงานต่อครับ